นะคะนาฏยศัพท์ที่นักเรียนควรทราบมีดังนี้ ค่ะเรามาดูนาฏยศัพท์นะคะหมายถึงศัพท์ที่ใช้ในการเรียนนาฏศิลป์หรือว่าเรียกท่าทางนะคะครูจะให้ตัวอย่างกับพวกเราเริ่มต้นเลยนะคะเรามาดูในเรื่องนาฏยศัพท์และคำอธิบาย นะคะเรามาดูการจีบก่อนค่ะ การจีบลักษณะการจีบโดยใช้หัวแม่ มือจรดข้อสุดท้ายของปลายนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือทั้ง3นิ้วเหยียดตรงแล้วกรีดออกไปให้สวยงามในลักษณะคล้ายพัดการจีบทุกครั้งต้องหักข้อมือเข้าหาลำแขนเสมอ จีบมีด้วยกัน5ลักษณะ 1. จีบหงาย จีบหงายคือการจีบที่ปลายมือขึ้นข้างบนนิ้วหัวแม่มือจรดข้อสุดท้ายของปลายนิ้วชี้นิ้วที่เหลือทั้ง3นิ้วเหยียดตรง กรีดออกให้สวยงามในลักษณะคล้ายพัด 2. จีบคว่ำ จีบคว่ำคือหงายมือออกไปปลายนิ้วลงล่าง 3. จีบปรกหน้า จีบหงายลำแขนส่วนล่างบิดขึ้น ชูอยู่ด้านหน้า 4. จีบปรกข้าง จีบระดับแง่งศีรษะแขนตั้งเป็นมุมฉากข้างลำตัวข้อมือลง 5. จีบหลัง จีบหงายจีบส่งข้างหลังแขนตึงหักข้อมือขึ้น สรุปว่าจีบมีด้วยกัน5ลักษณะนะคะ อีกอันหนึ่งที่อยากให้เราเห็นนะคะเป็นจีบพิเศษเราเรียกว่าจีบล่อแก้ว จีบล่อแก้วหมายถึงการงอนิ้วกลางเข้านิ้วหัวแม่มือกดทับลงบนปลายของนิ้วกลางเป็นลักษณะเป็นวงกลมส่วนนิ้วที่เหลือเหยียดตึงแยกออกห่างจากกัน นะคะ ต่อไป นะคะเรื่องของวงนะคะวงหมายถึงส่วนโค้งของลำแขนนะคะระดับต่างๆลักษณะนิ้วเรียงชิดกันหันฝ่ามือออกนิ้วหัวแม่มืองอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อยพร้อมหักข้อมือเข้าหาลำแขนวงมี3ลักษณะ ก็คือวงบนวงกลางและวงล่างนะคะเรามาดูวงบนกัน นะคะวงบนหมายถึง ตัวพระสูงระดับแง่งศีรษะตัวนางวงสูงระดับหางคิ้ว วงกลางตัวพระ วงอยู่ระดับล่างข้อศอกอยู่ระดับสะเอว ตัวนางวงอยู่ระดับไหล่โค้งลำแขนมาข้างหน้าเล็กน้อย วงล่าง ตัวพระตั้งมือระดับหัวเข็มขัด กันส่วนโค้งของวงออกจากลำตัว ตัวนางตั้งมือระดับหัวเข็มขัด ส่วนโค้งวงล่างจากลำตัวเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของวง ต่อไปนะคะ นาฏยศัพท์ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะ เช่น ท่านะคะ ท่าส่าย ท่าส่ายหมายถึงกิริยาเคลื่อนไหวของวงแขนและมือ คือการตึงแขนทั้งสองข้างระดับไหล่ ตั้งข้อมือขึ้นข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งหักข้อมือลงที่ปลายนิ้ว ตกลงล่าง ลดแขนที่ตั้งข้อมือลงมาระดับเอว พร้อมกับหงายท้องแขนกลับข้อมือให้ปลายนิ้วตกลงล่างแล้ว เคลื่อนแขนขึ้นข้างหนึ่งหงายขึ้นข้อมือระดับไหล่ กลับข้อมือขึ้น ปฏิบัติเช่นนี้สลับขึ้นลง 9 ก้าวเท้า ก้าวเท้าหมายถึงการยกเท้า และวางเท้าในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง สามารถแบ่งออกเป็น ก้าวหน้า ก้าวหน้าหมายถึงการก้าวเท้าไปข้างหน้า ให้ปลายเท้าเฉียงไปด้านข้างพอประมาณ โดยการวางส้นเท้าลงก่อนและเหยียบเต็มเท้าในลักษณะย่อตัวงอเข่า น้ำหนักที่ข้างหน้า เปิดส้นเท้าหนัก เปิดส้นเท้าหลัง ส้นเท้าหน้าให้ตรงกับหัวแม่เท้าหลังห่างกันประมาณ1คืบ กันเข่าทั้งสอง ก้าวข้าง ก้าวข้างหมายถึงการก้าวหน้าไปปลายเท้าไปด้านข้างตัว โดยการวางส้นเท้าลงก่อน แล้วเหยียบเต็มเท้าในลักษณะย่อตัวงอเข่า ปลายเท้าหลังชี้ออกด้านหน้า ส้นเท้าหน้าตรงกับหัวแม่เท้าหลังห่างประมาณ2คืบ เปิดปลายเข่าทั้งสองออก ตัวนางปฏิบัติเช่นเดียวกัน แต่เปิดส้นเท้าหลังและหลบเข่า เรียกได้2อย่างคือ ก้าวข้าง หรือก้าวเสี้ยว ก้าวไขว้ ก้าวไขว้หมายถึงการปฏิบัติเช่นเดียวกันกับก้าวหน้า เพียงแต่ก้าวเท้าไขว้ไปลักษณะขาหลังทอดไปด้านข้าง และเปิดส้นเท้าหลัง กระทุ้งเท้า กระทุ้งเท้าหมายถึงการใช้จมูกเท้าหลังแตะพื้นกระแทกพื้นเบาๆ แล้วยกขึ้น เช่น กระทุ้งเท้าขวา ไป ต้องก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าซ้าย ใช้จมูกเท้าหลังแตะพื้นแล้วกระทบพื้นเบาๆแล้วยกขึ้น กระดกเท้า กระดกเท้าหมายถึงการยกเท้าข้างหนึ่งไปข้างหลังหรือด้านข้าง มักปฏิบัติต่อเนื่องจากการกระทุ้งเท้า โดยการยืนด้วยเท้าใดเท้าหนึ่ง ปลายเท้าเฉียงออกด้านข้างเล็กน้อย ย่อเข่าลง ขาข้างหนึ่งยกขึ้นหนีบน่อง แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือกระดกเสี้ยว และกระดกหลัง กระดกหลังหมายถึงการกระทุ้งเท้าและกระดกเท้า หรือยกเท้าหลังน่อง ส่งเข่าที่กระดกไปข้างหลังให้มาก หักข้อเท้าปลายเท้าตกลงล่าง น้ำหนักตัวบนเท้าที่ยืนบังคับตัวให้ตรง กระดกเสี้ยว กระดกเสี้ยวหมายถึงการกระดกเท้าเสี้ยวต่างจากกระดกหลัง กล่าวคือ ถ้ากระดกเสี้ยวด้วยเท้าขวาไปก้าวเท้าซ้าย แล้วกระดกเท้าขวาขึ้น ยกเท้าหนีบน่องส่งเข่าที่กระดกไปข้างๆ หักข้อเท้าปลายเท้าตกลงล่าง ซอยเท้า ซอยเท้าหมายถึงการย่ำเท้าด้วยจมูกเท้าถี่ๆในลักษณะเท้าเสมอกันวิธีปฏิบัติ ยืนวางเท้าทั้งสองชิดกันย่อเข่าลง ยกส้นเท้าทั้งสองขึ้น และย่ำเท้าทั้งสองด้วยจมูกเท้า สลับเท้าซ้ายขวาในลักษณะถี่ๆจังหวะสม่ำเสมอ เร็วและต่อเนื่องกัน ด้วยการเกร็งหน้าขาทั้งสองไว้ การซอยมีสองลักษณะ ซอยอยู่กับที่และซอยเคลื่อนที่ ประเท้า ประเท้าหมายถึงการใช้เท้าแตะพื้นแล้วยกขึ้น การปฏิบัติเช่นการประเท้าขวาคือการยืนด้วยเท้าซ้าย เท้าขวาประสมเท้าเหลี่ยมแยกออกเล็กน้อย ย่อเข่าทั้งสองลง ตึงนิ้วเท้าและเผยอจมูกเท้าขึ้น โดยที่ส้นเท้ายังวางติดอยู่กับพื้น ใช้จมูกเท้าแตะพื้นแล้วยกขึ้นทันที โดยใช้เท้าสูงระดับต่ำกว่าเข่าเล็กน้อย นางยกสูงระดับครึ่งน่องของขาซ้าย ยกเท้า ยกเท้าหมายถึงการยกเท้าขึ้นด้านหลังและด้านข้าง การยกเท้าเป็นท่าปฏิบัติต่อเนื่องจากการประเท้า การยกเท้ามีสองลักษณะคือ ยกเท้าไว้ด้านหน้าและยกเท้าไว้ด้านข้าง ดังนี้ ยกเท้าไว้ด้านหน้า วิธีปฏิบัติคือยกเท้าขวาไปยืนด้วยเท้าซ้าย ย่อเข่าซ้าย ลงยกเท้าขวาสูงระดับต่ำกว่าขาซ้ายเล็กน้อย ส่งลำขา ส่วนล่างและเท้าตรงไปข้างหน้า ตึงนิ้วเท้าทั้งห้าและดันนิ้วเท้าขึ้น ตัวนางยกสูงครึ่งน่องของเท้าซ้าย ยกเท้าไปด้านข้าง ปฏิบัติคือ ยกเท้าขวาไปยืนด้วยเท้าซ้าย ย่อเข่าเล็กน้อย เท้าขวาสูงระดับต่ำกว่าเข่าเล็กน้อย กันเข่าไปด้านข้าง ตึงนิ้วทั้งห้าและดันปลายนิ้วเท้า ขึ้นเป็นแนว สูงหัวแม่เท้าตรงกับน่องของเท้าซ้าย นางไม่มียกเท้าไว้ด้านข้าง แต่มีการปฏิบัติในการเชื่อมท่า โดยการกันเข่าก่อนข้างก้าวข้างและเดี่ยวเท้า อากัปกิริยาต่อไปของนาฏยศัพท์คือการตีไหล่ ตีไหล่ ตีไหล่คือการเอาไหล่ขวาไปข้างหลังและดึงกลับมาด้านข้าง ข้างหน้าให้แรงเล็กน้อย พร้อมกับเอียงตัวไปทางไหล่ ข้างที่ตี ทำสลับไหล่ซ้าย มักใช้ในเพลงพม่ามอญและลาว โยตัว โยตัวคือการค่อยๆเอียงตัวไปทางซ้าย ขวาและสะดุ้งตัวตามจังหวะค่อยๆเอียงไปทางไปช้าๆ ยักตัว ยักตัวคือส่วนบนนับจากส่วนสะเอวขึ้นมากดไหล่ ข้างเดียวกันกับหย่อนสะเอวและยุบจังหวะด้วยการกดไหล่ หมายเหตุ การเรียนรู้นาฏยศัพท์ที่ถูกต้องจะทำให้สามารถทำงานนาฏยศัพท์และสร้างสรรค์ประดิษฐ์ท่ารำได้อย่างถูกต้องตามหลักของนาฏศิลป์ อีกทั้งท่ารำที่สวยงามสามารถสื่อสารท่ารำได้อย่างถูกต้องส่งผลให้เกิดความสมบูรณ์ของกระบวนการคิดอย่างสมบูรณ์ นอกจากนั้นสิ่งที่นักนาฏยประดิษฐ์จำเป็นต้องใช้ก็คือเข้าใจในภาษานาฏยศัพท์นั่นเอง